ไม่เป็นไรเลยต้นไม้เนี่ย
แต่ตัวที่ยุบคือประมาณนี้แหละบอลเบอร์กระบัดนะ
โอ้ที่ปิดเปิด
ครับ
ยุบมากเลย
ตรงนั้นแหละ
แต่ถ้าทำไมต้นไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ครับ
แต่เสียงดังไม่มีเลย
เสียดายแบบมันถ่ายรูป
เขาลงมาดูไหม
ลงคนขับลงมาดู
เขาจอดไว้กันลงมาดูเลย
จอดไว้ลงมาดูแล้วเขาก็โอ้ยเกาหัวหน่อยนึง
แกเกาหัวเลย
กลับไปจอดตรงนั้นที่เดิมแล้วรอนายก็ไม่ได้ลงมาง่ายๆนะก็อยู่ประมาณเกือบ40 กว่านาที
ถึงได้ออกจากกระท่อม
กลับถึงได้ออกจากกระท่อม
ก็จะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เลยเนาะ
ครับ
มีแต่ลูกศิษย์
แกก็มาไหว้เสร็จแล้วก็เห็น
เคยเห็นไหม คนที่มา
อันนี้ ผมจำไม่ได้ครับ
มันเยอะเนาะไม่รู้ใครต่อใครครับ
ครับเยอะ และ ท่านเห็นชื่อของนายใหญ่ท่านพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ท่านก็บอกว่าโอ้นายมาที่นี่ เขาพูดอย่างนี้เมื่อวาน ครับเขาก็มาดูเหรียญดูอะไรแล้วก็ขึ้นไปไหว้ข้างบนก็นานพอสมควรเลยเท่าที่ผมบอกก็ประมาณสัก40 นาที
ครับ
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ แฟนๆช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับทุกท่านนะครับ เดี๋ยว วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับทราบข่าวว่านะครับเมื่อวานนี้นะครับ มีรถนายนะครับมา ไหว้หลวงปู่แล้วก็ มารับเสด็จนะครับแล้วก็มาไหว้หลวงปู่ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะครับนายมาจาก โรงเรียนบ้านรุนแล้วก็มาไหว้หลวงปู่ด้วยที่กระท่อมละสังขารนะครับก็เป็นศิษย์หลวงปู่นะครับแล้วก็ทราบข่าวว่า รถเนี่ยชนต้น นะชนต้นยางนะครับชนต้นยางเสียงดังสนั่นเลยนะครับ จะเป็นบังเอิญหรือ ยังไงนะครับเราก็ไม่รู้นะครับต้องไปตามดูว่าชนต้นยางต้นไหนแล้วก็ทะเบียนอะไรนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูด้วยกันนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ เนี่ยต้นจบกที่ขึ้นเบ้านะครับก็ น่าจะชน ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพราะว่า ปกตินะครับลูกศิษย์หลวงปู่นะครับที่เป็นนายใหญ่ๆนะครับส่วนมากไม่เคยพลาดนะครับถ้าชนต้นยางแล้วเนี่ย เหมือนกับท่านทักทายแล้วก็ให้โชคนะครับ จะไม่ทะเบียนรถก็อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ร่องรอยอยู่ตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวก็ดูก่อนฮะ เดี๋ยวเราสอบถามพิทัศน์ดูว่าชนต้นไหนนะครับ นะฮะ พิทัศน์จดเวลาไว้พร้อมอะไรพร้อมสวัสดีครับพิทัศน์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับอ่ะมาตามดู
ครับสวัสดีครับผม
อ่ะเอามาตามดูครับ
อันนี้รอย ล้อรถครับ
แล้วก็ถอยมายังไงพิทัศน์ถอยมายังไงเล่าฟัง
เขาจอด หัวไปทางโน้นแต่เขาขับไปทางโน้น
อ๋อ
พอมาจอดตรงนี้นายใหญ่ลงปุ๊บไปไหว้หลวงปู่
ครับ
แล้วก็ขับไปโน้นแล้วก็ถอยมาอันนี้ก็ ล้อข้างหลัง
รอข้างหลัง
ครับ ตรงนี้เลย ก็นี่ยังมีรอยอยู่
โอ้
ครับผมก็นั่งตรงนั้นแหละแต่ผมลืมถ่ายรูปครับ
พิทัศน์ก็นั่งอยู่นะ โอ้
ลืมถ่ายรูปไว้
อันนี้ตรงนี้เลยใช่ไหมนี่
ครับ ไหนนี่
ต้นไม้ไม่เป็นไรเลย
ต้นน้ำไม่เป็นไรเลยแต่รถเป็นไรไหม
ครับต้นไม้ไม่เป็นไรแต่รถยุบครับข้างหลัง
ยุบเลยรถอ่ะ
ได้ยินเสียงปุ๊บ แล้วมันก็ดีดออกมาปุ๊บ นะ
เฮ้ยไม่ใช่มีตัวเลขบ่นี่ <laughs> อ่ะไปดูนะครับชมชนตรงนี้เลยอ่ะ
อันนี้ก็ลองการระยะดูว่ามันชนขนาดไหนเพราะล้อข้างหลังอยู่ประมาณนี้
ดูฮะ
ครับ
จากล้อมาเดินตูดพอดีเลยถ้าไม่มีต้นไม้ก็ประมาณตูดขนาด
โอ้ชนด้านหลัง
ด้านหลัง หัว ขับไปนู่น พอมาจอดตรงนี้นายใหญ่ลงไปประมาณ 3-4 คนเนาะ แต่คนขับออกไปนู่นแล้วก็ถอยมา ปุ๊บแล้วเขาก็ลงมาดู เห็นยุบหน่อยนึงเขาก็ขับไปแต่น่าจะไม่กล้าบอกนายหรอกื
อ ม
ผมเห็นปุ๊บแต่เสียดายผมไม่ได้ถ่ายรูปแต่ผมจดอันนี้เอาไว้จะมีรยล9774เวลา 10อันนี้ไม่ใช่17นะเวลา 11:47 นาทีครับเป็นรถตำรวจ
โอ้ เวลา 11 17
อันนี้ชื่อผมขูดออกเมื่อกี้เพราะชื่อคนอื่น
ครับ เอาที่กันเลย
ครับ
เอาเป็นทะเบียนเอาเป็น
ครับ รยล
รยล
ยรยรยร
แต่ไม่รู้เขาย่อมาจากอะไร
9774นะครับนะ
ครับ
เรื่องย่อจากอะไรเราก็ไม่เอาแค่เลขดีกว่า
แต่เป็นรถที่อารักขาพระองค์น่าจะเป็น
เวลา 11.47 นะครับ
ครับผม
เวลา 11.47 ทะเบียนกันอันนี้บ่
ครับอันนี้ผมจดเวลาไว้เพราะผมนั่งตรงนั้น
ในทะเบียนนะ
ทะเบียนตัวนี้ครับ
ตัวนี้อ๋อด้านนะ
รอเรือยอยักษ์ลอลิง9774ขีดเวลาไม่ใช่เวลา17นะเวลา11นะผม
9774 11อ๋อ
ครับ
เวลา 11อ๋อเวลา11
11:47 นาที
ก็ ครับผม
อันนี้ก็ เป็นแนวทางเด้อครับ
เอาเป็นแนวทางนะครับอ่ะ
ก็ลองดู
นะครับ
ทะเบียน9774นะครับ 9774นะครับ74เด้อนะครับ
ครับ กับบังเอิญมันไปถูกที่ผมจุดธูป4 747วัน
ที่สุดครับ
ก่อน1 วัน ครับ
ไปตรงกันอีก
เมื่อวานครับไปตรงกันอีกก็จะมี
โอ้
รูปอยู่ในโทรศัพท์เลยผมถ่ายรูปไปแต่เมื่อวานผมไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้จดไว้
เพราะตำรวจมาเยอะไม่กล้าถ่ายกลัวเขาว่างมงายอย่างงู้นอย่างนี้
ครับเนาะ
เพราะเป็นนายใหญ่ด้วย
เป็นนาย
ครับมีแต่ ถ่ายยศก็สูงหน่อยเลย
แล้วล่ะ ครับ
เป็นประดับลูกน้องมาเยอะแยะ
อ๋อน่าจะเป็นนาย
ก็เลยไม่กล้าถ่ายครับ
แต่ถ้านายเนี่ยถ้าแบบนี้น่าจะเล่นหนักเหมือนกันลอตเตอรี่แล้ว
แต่ถ้าท่านเคย
<laughs> โอ้ เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เนาะ
ครับเคยเล่นอยู่ก็น่าจะเล่นแต่อันนี้ แต่ต้องซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียวเพราะใต้ดินทุกวันเขาเห็นเลขนายดังๆนี่ไม่รับหมดแล้ว
ไม่รับหมดแล้วเนาะ
ครับ
แต่ทราบข่าวว่าถ้าหลวงปู่ถ้าชนแบบนี้เป็นไงบ้างอะจะเข้าไหมเลขตามพิทัศน์เคยเห็น
ถ้าชนแบบนี้ที่ผมเห็นก็อย่างน้อยๆก็ยังผิดงวดเดียว ครับที่เห็นว่าชนมา
คือเห็นชนท้ายเนี่ยตีถ้าตีความฝัน ถอยชนมันเป็นไปได้ว่ามันจะออกงวดหน้า
ครับอันนี้ก็
มีส่วน
ไม่ก็ปกติตามที่ผมเห็นก็งวดไหนงวดนั้นเลย
งวดไหนงวดนั้นเลยใช่ไหม
ครับแต่อันนี้ก็ตามความที่เราเห็นแต่เชื่อไม่เชื่ออันนี้ก็เป็นแนวทางอีกที่หนึ่ง
ครับ
ครับ
9774 ทะเบียน
ครับแต่มันไปถูกกับที่ผมจุดธูปด้วย747ครับ
747มาตรงกัน
แล้วก็ไปโดนทะเบียนรถของผมด้วย4574มันก็ใกล้ๆกัน ครับ แต่อันนั้นความฝันก็อีกอย่างหนึ่งมันเลขไปอีกอย่างหนึ่งเพราะความฝันมันก็ วิญญาณมันไปทั่วเลย
ชนแรงเลยใช่ไหมแต่ชนแรงเลย
โอ้พี่ถ้าไม่ดังจริงๆผมไม่มองนะผมนั่งตรงนั้นก็ มีนายใหญ่ไปดูเหรียญไปไหว้ตรงนั้น แต่นายน่าจะไม่ได้ยิน
แต่
ก็กำลังกราบ
นายรู้ว่าชนไหม
ครับแต่ยังไงก็ต้องรู้
เพราะว่ายุบเยอะ
ครับ ก็คิด
ชนตรงกลางเลยใช่ไหม
ตรงกลางเลยครับตรงกลางทะเบียนเลยจนผม
ตรง
ไม่ปกติผมไม่ค่อยจดแบบนี้หรอกผมจะถ่ายรูปไว้เลย
อ๋อ
แต่เมื่อวานทำไมผมไม่ถ่าย
คือตรงกลางทะเบียนเลยเป๊ะเลยตรงกลางเนี่ย
ตรงกลางเลยพี่ก็อันนี้ล้อรถเนาะพี่ก็ดู
ครับอ๋อ
ล้อข้างหนึ่ง อันนี้ล้อข้างหนึ่ง
สาธิตเลยเนาะ
ก็ดูเลยตรงกลาง
โอ้โห
ครับ
ไม่ต้องกลับแล้วมั้งเนี่ย โอ้เข้าใจแล้วตรงกลางใช่ไหม
ตรงกลางเลย
กลาง
ตรงกลางทะเบียนจะมี4ตัว
ครับ
โอ้ 74 โอ้ตรงกลางแต่ถอยหลังน่าจะ 977
74 ถ้าตรงกลางมันก็ต้อง97มันก็ต้อง77สิถ้าตรงกลาง
ครับ
เนาะ
ครับ 77ครับ
ตรงกลางก็77
77แต่ถ้ามันถอยหลังชนก็74นั่นแหละเฮ้ย
หลังก็น่าจะล่างนั่นแหละ
9ไหม ล่างนะ
หลังเขาล่างข้างหลังก็เป็นข้างล่าง
หลังก็ล่าง ข้างล่าง
74
ครับ
77 74โอ้ยเนาะ
ก็อันนี้ก็ถ้าตรงกลางเราก็เลือก77
ครับ
ถ้าผมไม่ถ้า71ยังไม่ออกนะผมคิดว่า71นั่นเนี่ย
ถ้าข้างหลังก็74
ครับ
ถ้าข้างหลัง
ข้างหลังก็
ครับ
74 ครับ
ถ้าข้างหลังก็7
ข้างหลังก็ 74
ถ้าตรงกลางมันชนตรงกลางก็77
ครับ77
77ตรงกลาง77
แต่ก็ เราก็ต้องดูไอ้ตัวข้างหน้าด้วยรอยอรอ
ครับ
ล่างก็ตีไป
รอยอรอรอรอ
รอ รอก็คือล่าง เลขล่าง
ไม่ใช่รอให้รองวดหน้าหรือเปล่ารอยอรอ อย่า
รออย่าเพิ่งออกล่างบ่
รอรอ โอ้ตียากเนาะนี่ไปเนี่ย
ผมว่าผมดูไปแล้ว100 ล้าน
100 ล้านเหรอ
ครับ
โอ้
120 ล้าน รอยอรอ120 ล้าน
120 ล้านรอยอรอโอ้ไม่
ครับ
จัดไปพี่ทัศน์กี่ใบถึงได้20 ล้าน
ก็ประมาณ10 ใบเลย
อืม
โอ้ย5 ใบก็ได้แล้ว30 ล้านนะ
อืม
ใช่ใช่ใช่ 12 ล้าน 20 ล้านก็4ใบ
ครับ 5 ใบก็ 30 ล้าน
ครับ
ครับก็ประมาณนี้
จัดไปเลย4 ใบ
อันนี้
ตรงกลางเป๊ะ
ผมก็เขียนด้วยว่ารถตำรวจเนี่ย
ก็
แต่ที่ผมถือปากกานี้ก็ไม่ได้มาเขียนเมื่อกี้หน้านี้มาลบ ชื่อที่เขา
ชื่ออ๋อ
บริจาค100 บาท ครับเมื่อวาน
ครับ ตรงกลางเป๊ะเลย 77หรือด้านข้างก็94
ครับ
94 อ่ะ เลขก็มีแค่4ตัวนะครับ
ครับอันนี้ก็เลขเฉพาะรถชนต้นยางกับ จุดธูปเสียงทายก็747ก็
ใกล้เคียงกันเลย
ครับใกล้เคียงกันแล้วก็เลขความฝันผมกับจุดธูปเมื่อกี้ก็เหมือนกัน
ตรงกัน เหมือนกันเลย
ครับ
อ่ะ
เลข ทะเบียนรถ9774จุดธูป ก่อนรถชนก็1วันก็747แต่ความฝันนั้นนานแล้วก็มาจุดธูปกับเมื่อกี้ก็เท่ากันตอนนั้นก็3618จุดธูปเมื่อกี้ก็831ใช่ไหม ครับก็คล้ายกัน
ครับที่ไปที่มารถก็คือเขา เจ้านายก็มารับเสด็จ
ครับนายมารับเสด็จ
ที่โรงเรียน
ครับเสร็จภารกิจเขาก็เข้ามาไหว้หลวงปู่ก็เข้ามาเยอะอยู่ตำรวจ
ทหารนะ
นายใหญ่ๆก็น่าจะเยอะอยู่เมื่อวาน
ทั้งตำรวจทั้งทหารเนาะมา
ครับตั้งตำรวจตั้งทหารตั้งตชด.แต่ก่อนเสด็จจะมาก่อนนั้นก็มีแต่ไอ้ ผู้หญิง แม่บ้าน กับนักเรียน แต่ผมก็ฉีดทุกช็อตเลยไม่ต้องห่วงหรอก
มั่นใจแต่ว่า
<laughs> ฆ่าเชื้อทุกช็อต
คนจะขึ้นก็เมื่อกี้นี้ก็
ครับก็ฉีดครับฉีดทุกครั้งไม่จำเป็นว่าช่อง
คิดแล้วนะ
YouTube มาเลยผมฉีดให้ถ่ายไม่ใช่ผมฉีดทุกวัน คนมาคนเดียวออกปุ๊บผมก็ลงไปฉีด
ก็
ครับ
ต้องปลอดภัยไว้ก่อนป้องกัน
ครับ คือถึงกันได้ไม่ได้ก็ได้ประมาณสัก 80% ก็เอา ครับ
อ่ะสรุปแล้วเลขก็ประมาณนี้เนาะพี่ทัศน์
<laughs> ครับผม
เป็นแนวทางเด้อนะครับคุณผู้ชม
ครับเป็นแนวทางอันนี้ถูกไม่ถูกก็ดุลพินิจพิจารณาของตัวเราเองถ้าเราชอบก็ซื้อตาม ครับ
ก็ผมว่าแปลกมากนะการที่จะขับรถมาชนต้นยางเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่จะต้องถอยมาตรงนี้นะ ดูเลยเนาะ
ที่ถอยเยอะแยะพี่
เยอะแยะ
เขาจอดก็ไม่ได้มาจอดตรงนี้จอดตรงเนินตรงนั้นให้นายใหญ่ลงไปนู้น
นะ แต่เขาก็
แต่เขาก็ขับไปทางนู้นว่าจะเลี้ยวรถ แต่ก็มีกระดานปีกไม้เขาก็ถอยมาตรงนี้เห็นช่องว่างตรงนี้ นั่นแหละมาเต็มๆเลยตบ
คือต้นก็ไม่ใช่ต้นเล็กที่จะมองไม่เห็น
ครับไม่ใช่ว่าต้นเล็กรถนั้นก็น่าจะมีกล้องข้างหลัง
มีกล้องข้างหลังพร้อม
ครับ รถตำรวจต้องมีกล้องทุกตัว
ไม่ใช่หลวงปู่ อยากทดสอบเฉยๆเนี่ยนะ
<laughs> ก็อันนี้แหละอย่าง
ให้เตือนคือเราเตือนสติคนขับรถ
ที่ผม ว่าเนี่ยแหละเหมือนกระท่อม หลังนี้เนาะ
ครับ
หลวงปู่ก็ให้สร้างยังไงก็ต้องได้สร้าง
ครับ
ครับถึงแม้ว่าเราไม่มีปัจจัยสักเล็กน้อยทุน ไม่มีสักบาทแต่ก็ต้องมีผู้ใจบุญมาสร้าง
เดี๋ยวมาเอง ครับ
ถึงแม้เสร็จไม่เสร็จอันนี้ก็ตัวอยู่ที่บุญเขาด้วย ครับ แต่ผมก็จะเรียกร้องอะไรไม่ได้ก็ได้แค่บอกว่าช่วยสร้างโน้นสร้างนี้ก็ทำไป
เป็นบุญเป็นกุศลด้วยกันนะครับคุณผู้ชมนะครับถ้าถูกเลขนี้เนอะนะครับก็มาร่วมนะ ทำบุญหน่อยหลวงปู่อาจจะให้ FC นะครับให้มีโชคมีลาภก็ได้เด้อนะครับ
ครับ ให้มีโชคมีลาภจะได้มาช่วยสร้าง
ครับ
ก็มีที่สร้างอยู่เยอะอยู่ครับ
ครับ 9774นะครับ9774ชนตรงกลางก็77นะครับส่วนข้างก็94นะครับ
แต่อย่าลืมไปข้างหน้าเด้อรอยรอนั่นแหละล้านร้อยล้าน
ข้างหน้า รอยโล รอยล้านก็ลอตเตอรี่ไปเลยนะ ถ้ามีเลขท้าย4ตัวนี่ก็ซื้อไปเลยก็ได้นะ
เกิด
เนาะ9774อ่ะซื้อไปเลยก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะก็ไม่ต้องซื้อเยอะนะก็ซื้อเป็นเพื่อเป็น
ซื้อเอาที่เราชอบดีกว่า
ที่เราชอบ
ครับถ้าซื้อตามนั้นนี่ไม่มีตังค์ซื้อหรอกเอาที่ตัวเรามั่นใจที่ตัวเราดีกว่าถ้าเราชอบตัวไหนก็
นะ เยอะ ครับ
จัดไป
ครับเราเป็นแค่แนวทางเลยนะครับคุณผู้ชมนะเป็นแค่แนวทาง
ครับเป็นแนวทางไม่ใช่ว่าให้ซื้อตามทุกอย่าง
<laughs> ไม่ใช่เป็นการแนะนำให้ซื้อเลขซื้อหวยนะครับเป็นแค่แนวทางให้นะครับ
ครับ เป็นแนวทางแต่เราก็ไม่ได้แนะนำให้เล่นการพนันหรอกอยู่ที่เราชอบ
ถ้า ครับ ครับอยู่ที่เราชอบ
ครับ
ถ้าเล่นก็ต้องไม่ต้องเล่นเยอะนะครับพอหอมปากหอมคอนิดๆหน่อยๆนะครับ
ครับ เล่นก็พอประมาณ ตามที่เราไปได้ไม่ใช่ว่ามี1,000ก็ลงไป1,000เดี๋ยวไม่มีข้าวสารจะกรอกหม้อ
ครับเอาโอเคพี่ทัศน์ขอบคุณพี่ทัศน์มากนะครับวันนี้นะครับมีอะไรจะฝาก FC ไหมสาธุ
ครับผม ครับผม อันนี้ก็ ฝาก FC ช่วงนี้ก็โควิดระบาด
ครับ
อันนี้ก็ให้ดูแลตัวเราเองด้วยผมก็มาที่นี่ผมก็ฉีดทุกครั้ง แต่ตอนนี้ก็หาซื้อไอ้ฆ่าเชื้อไม่ได้เพราะมันหมด ครับไปในห้างก็ไม่มี อันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ฝาก FC ให้ เลขที่บอกไปนี่ถ้า ชอบก็ซื้อตาม ถ้าไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านอันนี้ก็เป็นแนวทางไม่ใช่ว่าผมแนะนำให้เลขผมจะเข้าตลอดไม่หรอกคือถ้าหลวงปู่ให้ยังไงก็ถูก ถ้าหลวงปู่ไม่ให้ เลขใหญ่ขนาดไหนคุณก็ไม่ชอบ อันนี้ก็ ฝาก กระท่อม ใครอยากช่วยสร้างก็ ช่วยได้ครับเพราะมีพี่สาว คนหนึ่งมาเป็นเจ้าภาพใหญ่แล้ว
ครับ
อันนี้เสร็จไม่เสร็จถ้าใครอยากร่วมสร้างก็ช่วยได้ ครับคนละ100 200 1,000 2,000ก็แล้วแต่อยู่ที่ บุญวาสนาของเราจะช่วยเท่าไหร่ก็อยู่ที่ใจเราแต่ถ้าช่วยแล้วสบายใจก็ช่วยได้ถ้าช่วยแล้ว ไม่สบายใจก็ดูไปเฉยๆครับก็ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับผมอาพิทัศน์ครับสาธุสาธุ
ครับผมครับ